Good morning, everyone. How are you today? Today we are learning about like or likes. สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน วันนี้นะคะเราจะมาเรียนภาษาอังกฤษกันนะคะ เรื่องการใช้ like กับ likes นะคะอ่ะเรามาดูว่ามันแตกต่างกันยังไง Like แปลว่าชอบเรามาดูนะคะ like ใช้กับประธานตัวไหนบ้างนะคะ like ตัวนี้นะคะใช้กับประธานที่เป็นพหูพจน์นะคะ นั่นก็คือ I, you, we, they เรามาดูตัวที่ 2 กันนะคะ like ตัวนี้จะเติม s นะคะ likes ตัวนี้ใช้กับประธานที่เป็นเอกพจน์นะคะ เช่น he, she, it ทีนี้เรามาดูตัวอย่างประโยคบอกเล่านะคะก็จะขึ้นต้นด้วย subject นั่นก็คือประธานนะคะ ตามด้วย like หรือว่า likes นะคะ ขึ้นอยู่กับประธาน แล้วก็ตามด้วยคำนามทีนี้เรามาดูตัวอย่างประโยคที่ 1 ค่ะ I like pizza แปลว่าฉันชอบพิซซ่า ประโยคที่ 2 นะคะ You like bananas แปลว่า คุณชอบกล้วย ประโยคที่ 3 นะคะ We like math นั่นก็คือพวกเราชอบวิชาคณิตศาสตร์นั่นเองนะคะ ต่อมาประโยคที่ 4 นะคะ They like football แปลว่าพวกเขาชอบฟุตบอล ค่ะสำหรับ 4 ประโยคที่ผ่านมาเมื่อกี้นี้นะคะ ก็คือประโยคที่ประธานเป็นพหูพจน์นะคะพหูพจน์ก็คือมีมากกว่า 2 คนขึ้นไปนะคะ ยกเว้น I กับ you ทีนี้นะคะเรามาดูประธานที่เป็นเอกพจน์บ้างนะคะ ก็จะคำว่า like นะคะ ก็จะเติมตัว s เข้าไปนะคะ เป็น likes ยกตัวอย่างประโยคนะคะ He likes cat แปลว่า เขาผู้ชายชอบแมว ประโยคต่อมานะคะ She likes dogs แปลว่า เธอผู้หญิงชอบสุนัขนะคะ ประโยคต่อมานะคะ It likes mangoes นั่นก็คือมันชอบมะม่วงนะคะ ต่อมานะคะเรามาดูอีกหนึ่งคำนะคะ นั่นก็คือคำว่า don't like กับ doesn't like นะคะ แปลว่าไม่ชอบนะคะ ทีนี้นะคะเรามาดูว่าใช้กับประธานตัวไหนบ้างยังไงนะคะคำที่ 1 don't like นะคะ ชื่อเต็มๆก็คือ do not นะคะ จะใช้กับประธานที่เป็นพหูพจน์นะคะ ก็คือ I you we they ต่อมาค่ะ doesn't like นะคะ ก็คือไม่ชอบเหมือนกันชื่อเต็มๆก็คือ does not นะคะ ทีนี้ประธานที่ใช้ก็คือ he she it นะคะ ทีนี้นะคะเรามาดูตัวอย่างประโยคนะคะ don't like กับ doesn't like นะคะ จะใช้ในประโยคปฏิเสธนะคะ โครงสร้างประโยคก็คือประธานนะคะ ตามด้วย don't like หรือ doesn't like ตามด้วยคำนามนะคะดูตัวอย่างแรกนะคะ ประธานที่เป็นพหูพจน์นะคะ I don't like cats ฉันไม่ชอบแมว You don't like bats คุณไม่ชอบค้างคาว We don't like bananas พวกเราไม่ชอบกล้วย They don't like pizza พวกเขาไม่ชอบพิซซ่า ต่อมาค่ะ มาดูประโยคนะคะที่ขึ้นต้นด้วยประธานเป็นเอกพจน์นะคะ นั่นก็คือมีหนึ่งเดียวนะคะประโยคแรก He doesn't like dogs เขาผู้ชายไม่ชอบสุนัข She doesn't like apples หล่อนผู้หญิงไม่ชอบแอปเปิล It doesn't like pizza มันไม่ชอบพิซซ่า ต่อมานะคะเรามาเรียนรู้ประโยคถามตอบง่ายๆนะคะ ที่ขึ้นต้นด้วยคำว่า do เช่น Do you like ทีนี้คำตอบนะคะเราสามารถตอบแบบง่ายๆนะคะ ถ้าชอบก็ตอบว่า Yes, I do ถ้าไม่ชอบให้ตอบว่า No, I don't. มาดูตัวอย่างประโยคคำถามนะคะ Do you like English? คุณชอบวิชาภาษาอังกฤษไหม ถ้าชอบตอบว่า Yes, I do. ถ้าไม่ชอบตอบว่า No, I don't. สำหรับกิจกรรมวันนี้นะคะก็คือให้นักเรียนทุกคนนะคะ แต่งประโยคคำถามนะคะคำตอบแบบสั้นๆนะคะ คือ Do you like เราสามารถ ถามอะไรก็ได้ค่ะที่เกี่ยวกับคุณชอบอะไร เช่น Do you like cat? คุณชอบแมวไหม ถ้าชอบตอบ Yes, I do. ถ้าไม่ชอบตอบ No, I don't. แบบนี้เป็นต้นนะคะ เสร็จแล้วนะคะให้นักเรียนทุกคนนะคะอัดเป็นคลิปวิดีโอส่งคุณครูนะคะ โดยอาจจะใช้ถามกับเพื่อนหรือว่าผู้ปกครองก็ได้นะคะ ขอบคุณค่ะ